สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องอีสาน ฟิชชิ่งก็เก่าครับ ให้นาให้ตาไปโดนครับวันนี้เขาจะมาใส่เบ็ดกันครับผม ไป ให้นาให้ตาไปแต่สองเดือนครับ บางเงี้ยเข้าบางเงี้ยเข้าบางเงี้ยเข้า ไม่ สุดยอดครับ นี่ครับผม ขี่เงี้ยขี่เดียนนะครับวันนี้เบิ่งไม้เบิ่งไม้เบิ่งไม้ครับ เข้าติดใช่ไหมก่อนมา
วู้พุ่นนะป่า พุ่นนะ
อย่างนี้ได้เนาะ อีกแล้ว เอา อันอันตั้งก็ได้ เคลียร์นับแรกครับเคลียร์นับแรกเคลียร์ เคลียร์ไป ยังเลย อันนี้จริง
ปิง
อ๋อเบ็ดเท่าเบ็ดเบอร์สิบเอ็ดได้ครับเด้อ เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ด ปักเข้าไป ปักเข้าไป
จักสิหมานบ่หมาน
อืม จังสีก็ได้ครับ โอ้ มันปลาเข็งอะไรบุ เสียบจมไปเลยครับ ปลาหน่อยค่อยบ่กิน
ค่อยบ่หล่อนดุ
ค่อยบ่หล่อนไปเอาเอาไป ฟังอย่างคือบอกว่า
จะได้มีมันบวกนี่
มันเป็นบวกมันบ่มีเนาะ
ฝากใส่เดี๋ยวข้ามก่อน
ข้ามแล้วครับ
<laughs> นะครับไฟกับว่าได้มาครับแต่เป็นจะลงละ
อืม
นี่ยังห้อยคนมีคนมาใส่อีกเนาะ
นี่ อ๋อ ยอดครับพี่น้อง
เชียงปลาสวด
วันนี้เบ็ดเท่าจากหลังว่าสี่สิบหลังเลยป่ะสี่สิบหลัง
ประมาณ
ประมาณสี่สิบหลัง
นั่นแหละ
จะได้ป่ะครับติดตามครับรอลุ้น
ไม้ไม่เคยมาจากเกียร์ <laughs> อู้ปลาสวบ หืมเป็นอะไรตีประคอขนาดเลย
กลับเข้าวงการครับ กลับเข้าวงการหากิน เสียบเขา ข่ายังวะ ท่านนี้โอเคครับ ไปต่อไปครับ
ไปไป
แกงขึ้นนะครับเป็นน้ำน้ำแกงนะครับ
คอใหญ่เนาะ <laughs>
คอนี้สวตุ่มมา เอา อย่าขี้เดียนนะครับมึง นี่นะ นะครับ เอาไปจัดไปแล้วสามหลัง
อืมเสียงปลาสวบ เสียงปลาสวบ กับกับกับอยู่ โอ้ข้างไหม
มุกอย่างเดียว
<laughs> เปิดไหม โอ้โห
เป็นแฟนนี่มันแล่นออกข้าง
เป็นอะไรพี่ปลาคอลายทำไม
ห่วย
โอ้
เป็นยังวะ
ระเบิด
ยิงกัน
เสียงระเบิด
อืม อืม
โอ้อีกนัดแล้ว
เขาเจ้าไล่ไล่
ไล่นกไล่นกกินเข่า บังกะพก เออ ลุยน้ำ <laughs> ลุยน้ำใส่
แรงใส่เบ็ดนั่ง มันแรงครับไม่อยากมันครับมันแรงครับ
เออ โอ้ ลุยน้ำมาแถว อ่า
อืมนี่ละ
เดี๋ยวคักเวียนเนาะ
เนาะ รอรุ้นรอลุ้น
ใส่เบิดอู้นี่คำก่อนแล้วนี่
จมไปเลยครับใส่จมไปเลย หลัง
เด็กหลังแล้ว <laughs> เขาสิบหลังไป
สิบบ้านนอดเจ็ดแปดหลังเลย อืม
โอ้ ยังยากขนาด
ไปต่อได้บ่วะ ไปหอดได้นี่
บน บนหาได้ปะ
ไปไปพุ่นก็ได้เอ้าทางพุ่นครับ
กูเสียบจิบตังปะ นี่มามา
ไปมันลม
ลม
อืม
ไปย่างไป ย่างไป อือ โอ้โหดิดหักเจ้าของ
ป่าบอน
โอ้บอลปลาบอลพี่น้อง ได้บ่ล่ะ ครับหากินแบบบ้านๆ <laughs>
ได้บ่วะ
หลังจากห่างหายไปโดนเสียงน้ำท่วมวะ
มันถ่วมหลายหดไปห้องบอกไปแพงไปไปฟังคุณครับไป เอาแล้วครับ
โอ้
หลังแรก
หลังแรก <laughs>
<laughs> หลังแรกคนได้ยามนะครับนี่นั่นได้ยามครับเออได้การได้การ
ต้องเก็บของกลับบ้านวะ
ปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็งหน่อยมาหอดแล้วครับได้การได้การครับ
หา โอ้ใส่ปิ่ง
แหกมันแหกมันปิ้งได้อยู่นี่สามนิ้วสองนิ้วสองนิ้วกว่า ได้การครับ ไปครับเดี๋ยวเข้าบ้านนะครับผมหากินข้าวกินน้ำออกมาไหมครับไปครับ มาครับผมมาติดตามมาเลยครับการยามครับผมที่มายามเบ็ดแล้วครับรอบดึก มาครับ รอบแรกของเราเลย
ไล่ หลับเด็กหลับเด็ก ไปลังนี่ ใส่ไปตัวหัวแรงหัวค่ำบุญนะ
อืมหลอนครับ หลอนแจ๊กแซก
ปลาน้อยหลายเนาะยังเบ็ดเนาะ
ตาหน่อยมันไร มันจะได้ยังมาขึ้นอีกแล้ว รอลุ่นรอลุ่น จะได้ไม่ได้
คาดหวังไปยังครับมื้อนี้ครับ
เอาปลาดุก
ดุก
ปลาดุกปลาดุก
<laughs> ดุกดิก
คาดหวังปลาดุก
ดุกดิกดุกดิกไป
นี่ขางนี่ปลา
อุ้ยเสียงยังวะจุ๋มจุ๋ม เสียงจุ๋มจุ๋ม ดุกดิกดุกดิก
คาดหวังปลาดุกมัน
จะมองใส่ได้บ่นี่
ไปนะ
นี่
เดิน ลันลันลัน
โอ้หล่อนหัวเบ็นบุเนาะหน่อยมันหลายยังเบ็น โอ้แม่งหลาย ทุนทานทุนทานอยู่ สุดยอด ไอ้เฮา
อ่า จะไปได้มากินแรงๆอยู่บ่
จะไปเคียงหน่อยโอ้กูเขียวไปแล้ววะน้ำ
เดี๋ยวละ
ยัง
บันละ
หล่อนบ่
บันปลาน้อย
โอ้ผ้าเหลี่ยมพบพบพบ
ปลาน้อยมันหลาย มันตะเวนผดนะ บวกก็ขึ้น
โอ้ปวกขึ้นเงียไหม
บวกขึ้นกินขี้เดียนได้เลยนี่ ไอ้ซอด
มีเสียงมากผมวะ มีเสียงจุ่มๆไป แมงกีตอน มีแมงกีตอนสองตัวไงวะน่ะ แมงกีตอน <laughs> กีตอนหน่อยพี่น้อง
อืม อืม
ยังวะ
ไงอยู่
เข่งวะ
เขียงอีกแล้ว
เข่งหน่อย
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่เออ
เฮ้ยไปเข่ง <laughs> โอ้ดึงดึงยุดยุด
ได้ไปเขียงครับได้ไปเขียง ได้ไปเขียงได้ไปเขียง นี่ละหากินนะมันมัน
<laughs>
เขียงเก่านี่
รุ่นปิ่งรุ่นปิ่งแต่ก็ถูกผู้เงี้ยรถ
งามเลย
มันอ้วนวะ
อ้วนดีขนาดปะ หลังนี้มาแล้วครับหลังนี้มาแล้ว
ตัวแรกของย่ำคำขึ้น
ตัวแรกอะ นี่ เดี๋ยวก็ไปครับ เนาะ เบิ่งตัดตัวเราไปแล้วครับไป
ในรังนี้ ตอนนี้แล้ว โอ้บักเขียงหน่อยไรเนาะ
โอ้หอยมันกินอย่าง
หอยกินหยา หอยกินหยา
กินอย่าง
<laughs> หอยกินหยา โอ้ร้อนดีแต่ไหนบ่เนี่ย ไป เอา
เอาไปเอาไป
เงาไปขึ้นนี่ เร็วนะ
ไม่ใช่แบบผีก็กินกันกำเนาะ เอาเลย
โอ้ งบงบ พัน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 ห่างมาเบิดอัน
เดี๋ยว
โอ้ปลาดุกปลาดุกลูกน้อยลูกน้อยลูกน้อย
ปลาดุกปลาดุก ดุกหน่อยครับ
โชว์กล่องเนาะ
ดุกครับปลาดุก
ปลาดุกน้อย
ปลาดุกหน่อย
<laughs> มันโป่ยแล้ว โอ้ดุกหน้าเลยครับนี่ถ้าตัวน้อยวะ เก็บไปก่อนบ่ เก็บไปก่อน วางเงี้ยมันเดียวนะนี่ปลดลงทางเงี้ยรถ โอ้ <laughs> ดุกหน่อย
อีกดุกหน่อยครับ
นี่ปลาดุกหน่อย
ยึกๆนี่
เขาสองนิ้วแหละ ยึกยึกบนนี่ โอ้ตัวนี้ดึงหล่อนตัวนี้หล่อน
เดี๋ยวเด็กๆมันกี่ตัวใหญ่อยู่ดอก
<laughs> โอ้ปลาดุกเขาแล้วปลาดุกเขาแล้วเนาะ
ดูเขาแล้ว
ยอด ที่ได้ตัวน้อยไปน้อยนึง
ปนได้อยู่ปนได้อยู่
<laughs> ปิ่งปิ่งปน
ปนได้อยู่ ใส่ปน
โอ้เดี๋ยวหยุดหยุดอยู่เลย พันงาใหม่นั่นเด็กไม่แห้งนะ มาแหกงานเราอยู่ดุกมาแล้ว
จำแล้ว ดูดิเขาป้าบน
<laughs> ถึงเขาป่า
โอ้ย
ลอยฝ่า โอ้ขี้ตม สุดยอดอะดิ ไปเหรอยามฟังพุ่น
ไปต้องครับมาเลยไปครับ
ดึงดึง
ไปแล้วครับพี่น้อง
ดึงดึงดึง
ปลาดุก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 กันนะ
หาวขึ้นมาหาวขึ้นมาขึ้นมา
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุก
หาวหาวมาหมดเลยปะ
ปลาดุกปะวะ ปลาดุกนะ
โอ้ลุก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 ดูดิหาวเราเลยบุ๋ม ระวังเงียงมันเด้อ โอ้ปลาดุก
ปลาดุกครับปลาดุกหน่อยครับโอ้ตัวนี้งามๆอยู่นะ
งามมาตัวมันเนี่ยโย
อืม
ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
ดุกดิกดุกดิก
นี่ปลาดุกครับ
เงียงเลยคนน่ะ
อืม อย่างแต่ยิงอย่างเดียว
<laughs> มันหยอกก็ได้แล้วมันหยอกก็ได้ <laughs> โอ้ดุกหน่อย นะใส่งามๆนี่ก็ตัวหันนี่จักหน่อย อืมเงียงเลยผม
เดี๋ยวหักเองครับ
<laughs> มันหยอกก็ได้
หักเองก่อนรอบแรก
อืมปลาดุกมาแล้ว ปลาดุกแต่ไม่สอง
รอบดึก
นะครับแต่ไม่สองปลาดุก สุดยอด
แจ๋ว
อืมใส่ปน <laughs> ใส่สามตัวปนบ่
อืม
<laughs>
พอมีป่าเยอะ
เคยเห็นตัวใหญ่เนาะ
เห็นตัวใหญ่ครับถ้าเบิ่งตัวใหญ่ อืม
นี่ ดุก อืม
อยู่แล้วแล้วอยู่แล้ว
อยู่อยู่อ่ะ
อยู่มั่ง
อยู่อยู่อยู่ไปยังอ่ะ
เขียง
เข็งอี
ปลาเขียงปลาเขียงอุ้ยยังวะ
อุ้ย
เขียงคิกบ่
เข็ง
ปลาเข็งน้อยครับปลาเข็งน้อยโอ้แก้วโอ้กินเลิกเลยวะ
โอ้กินเลือกเลยวะ
เลิก
ดูวะ โอ้
ได้อยู่
เดี๋ยวอยู่บันได ไปเข็งหน่อย <laughs> เก็บอย่างเดียวจังหวะนี้
พอได้ปนครับพอได้ปน
ล้างมือ เข็งหน่อยกับปลาดุกหน่อย โอ้แม่เขาตา
อย่างไรติดหายเลย
ยังไง โอ้ปลาเข็งหน่อย อยู่บ้านมันแถบเงี้ยตัวนึงอะ <laughs> มาถ่ายกินเงี้ยด้วย
เงา
โอ้
เอามันติด
เล่นบนน้ำเลยพร้อมปะ โหดสุดเลยปะ
อืม
มันดีขนาดแล้วตัวใหญ่ก็มากิน
ดีดี เอ้ย
เฮ้ย ขิง โอ้แต่งามตัวนี้
โอ้ตัวนี้งามอยู่ตัวนี้
โอ้
อ่าเข็งครับเข็งครับ
ขิง
แก้วแก้วแก้ว
ตามแต้มบ่รอบนี้
ตามเตรียมตามเตรียม คือคอยมาดอก
โอ้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตัวนี้ ที่เงี้ยหล่อนดีที่เก่าวะ
แบบนี้ ต้มปนครับต้มปนปลาเข็ง
ขิงหน่อย หางกระหล่อน
อืมงามเลยวะตัวนี้งามเลย
ยอด
ความงามไปหมดแล้วครับเดี๋ยวทำนี่แหละครับ เอ่อ เบิ้ง อีกรอบต่อไปครับไป ครับผมสรุปครับ <laughs> นี่ สองจานสองรอบด้วยครับเนี่ย เชียงรายตัวนี้สี่ป่ะ
เออ
สี่ตัวแล้วก็บรรทุกอีกสอง ครับสองรอบครับ รอรุ่นนี้ไปต่อไปครับขึ้นนี้ยิวยาวครับผม รอรุ่นต่อไปครับไปครับ
กล้องก็สิเบิด
เบ็ดกล้องสิเบิดนะครับเด้อวันนี้จะท้ายไว้ได้ซอสอันอุ้ย
อุ้ยปลาดุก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  ว่าไม่ใส่นี่เนาะ
ใส่เล็กใส่เล็กไม่ได้ใส่เล็กเลย ใส่อยู่สนิทกันเลย
ทางจะจ่อเลยมันปลาดุกว่ามา
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกพี่น้อง
พันลงอุ่มเลยวะ
โอ้ได้การได้การได้การ
โอ้โหใส่ปน
อืม มันไปเรื่อยๆไหม มันก็จะได้ท้ายและซอสแบบติดป่าได้ครับเพราะว่าแบตกล่องชีวิตแล้วครับโอ้แบตแบตไว้เลย
โอ้ปลาดุก <laughs> ห่องความ
ดูห้องมันดีวะ
มันปรากฏวะ
ดู
ว้า
ได้การแล้วครับ
ดุกหน่อย มาสองนิ้วแหละ หักยังไงบ่ขาด <laughs> ดุกน้อย
ดูหน่อย
โอ้แต่อ้วนเนาะ
อ้วนดู
ใครยังดึง
ปลามท่านไหนใหญ่บ่วะ ปลาไม่นี่ หืม
โอ้ ใส่ละสามตัวละใส่นี่
เดี๋ยวนะครับแต้ม
ดุก
อืม
<laughs> อยู่น้ำเงี้ยแหละ เสียเงี้ย โอ้ ตอบสามหลังแหลกประมาณเลยเว้ย โอ้ตัวใหญ่ไปใส่ไปบ้านเนาะ
นี่ตัวหน่อย
ปลาดุกหน่อย
ใส่โล่ปะ
<laughs> เป็นปลาเค็งหน่อยปะ
นี่ไงปลาเข็งครับปลาเข็ง
โอ้ แม่งคือห่วงอะไรวะ
นี่ไงวะ ไอ้
เฮ้ยเค็งเหรอ
ปลาเข็งครับ
<laughs>
ปลาเข็งหน่อยมาหอดแล้วครับสุดยอดครับ
เข็ง
แจ๋วครับ
นี่แต่ปลาเข็ง
ไปยังไง ปลาดุก
ดุกดุกดุกใส่เดิม
ใส่เดือมเลย อู้ตายบน
ห้องคือตายแล้วใช่ปะ
ตายเลย
โอ้ดุกหน่อยตายแล้ว
ตายปะ ไม่ใครปะ
ดุกหน่อย
นี่ครับ
ตายจ้อย
อืมดุกหน่อยใคร
โอ้แข็งแข็งเจเดีย
ตายไว้เหรอ
เนาะ เลี้ยงอุ้ยเลย แต่ว่าตายแล้ว
มันมันหัดเจ้าของบ่ปะหัดข้อเจ้าของบ่ปะ
น่าจะวะ ว้า โอ้แต่มาไปดูหน่อยเขานี่ซี
สี่แต้ม
สุดยอดเลยวะ ว่าให้ตัวใหญ่เนาะพี่ทัก
แต่จะใส่ปน
ลูกหน่อย แม่งยีเตาเนาะกินเนี่ย ไปครับแล้วเบิ่งตัวต่อไป แปดกล่องสิเบิด <laughs> ไปครับ เอาอีกแล้วครับ
มาครับ
ปลาเข็งครับบัดนี้ อู้ตัวใหญ่ตัวนี้ ดึงแห้งไรดิหลุดดิ <laughs> ตัวงามปลาเข็งตัวนี้
อืมลูกตัวนี้งามป่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่
กี่เข็ง
เขียงเขียง
โอ้ถือว่ากินดีอยู่ครับแต่ว่า นี่จะปลาใส่แหละ
ตัวน้อยแล้ว
ครับ
ใส่บ่ใหญ่ปานใด
ใส่สวยๆใส่ปิ่งปนใส่ปิ่งใส่ปน <laughs> โอ้จริงตัวนี้งามเลย
ปิ้งได้ด้วยสำเสียบๆกับแก้วปลาแดกบอง
ขิงไปขิง
ช็อตทิพเข่ง
โอ้
ครับ
โอ้
ใหญ่ดีอยู่ เข่งครับ
ขิง
ปลาเข็งใหญ่มาหอดเลี้ยว
โอ้ถือว่าสุดยอดเลยมั้งนี่
ได้อยู่
สุดยอด กินแน่นเลย
กินถือยังมัน
ลึกลิ้นลึกลิ้นพอดี
อืม
โอ้โอเค ไงหนึ่ง
นี่เติบ
สุดยอด โอ้รอบนี้ถือว่าสุดยอดอยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ เข็งตัวใหญ่ดี รอบนี้เป็นปลาอะไรมาดูกันครับ นี่ขยงครับขยงขยงครับ
เฮ้ยน่ามีปลาขยงผมวะ
ที่เป็นไรขยงขยงปลาแยง
เฮ้ยขยงไง โอ
โอ้ยได้
้
เดี๋ยวปลากระแยงไงครับปลานังปลานัง
โอ้ ขยงในหน้าเขา <laughs> มาเด็กเนี่ยวะ
ได้การ
จวดอะไรวะโอ้ไข่ผมบ่นี่
ใครละมั้ง
โอ้อ้วนๆเลยปลากระแยง โอ้แหกมันดีวะทอดปลากระแยงบ่นี่
ปลากระแยงครับ
โอ้แหกมัน
สวยๆสวยๆ
ลังนี่ละ ลังนี่หล่อนขึ้นเหมือนเดิม โอ้ เขาหลอบได้วะหลอบสามหรือหลอบสี่วะ
สาม
โอ้ ตัวป้าปลาเค็งตัวใหญ่นะ โอ้นะ ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง สองตัวบ้าง
ลูกสอง
ลูกสองตัว
ได้แล้วครับหลังนี้ ปลาเข็งครับอืมเห็นปะ
โอ้มันแต่ปลาเค็งนะมันนี่
เข็ง อ่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วครับรอบที่สี่รอบสุดท้าย ในบ้านครับ มื่นเสาร์ครับมายามไหมครับรอบเสาร์ อยากนอนแล้วครับปลาเข็งครับ สี่
เข็งหน่อย
สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้ว
ใส่ไปบน โอ้เข็งหลายเนาะน้องนี่เนาะ
ปลาเข็งปลาเข็ง
อื่นเสาจะคักวะ
โอ้กี่เตาอ่ะ
นี่เจอกัน
ยินสองค่อยมายามครับยินสอง
ไปครับ ต่อ
มาครับผม ไม่ มาเข่งครับมาเข่งอีกแล้วครับ
ชิงหน่อย
ไม้แตบสองครับ
โอ้กินเลือกวะตัวนี้
เลิกบ่
นกเป็ด ชิงนกเป็ดน้อยชิงน้อย
กระเข่ง ปลาเข็ง
<laughs> มันไปเข่งเลยวันนี้ฮะ
พอได้ปน
ไหนที่ถอดอีกตาบกหุ้งแหละลายแบบนี้
ไป แปรเศร้าตู่นะ
จะไปเข่ง
ปลาดุกหน่อย
<laughs> อู้นกเป็ดหอก
ดุกหน่อยไปปน
เด็กแล้วหาหกทุ่มแล้วนอนแล้ว
อย่าน้อย มานอนครับ
<laughs> ต่อเข้ามายามไหมครับ ไปครับ พึ่งต่อไป เดี๋ยวอีก สิบกว่าหลัง ยางมาอีกแล้ว
มาแล้วครับ
กินอีกแล้ว เฮ้ยนี่วะ
เข็งเข็ง
นี่ขิงอีกแล้วฮะ
นี่ เข็งห้องอีกแล้ว
โอ้
ใส่สามนิ้วครับ
ได้ถอดเรียวรุ่นนี่ ขิง
มันปลาเข็งนะ
<laughs> มันไปขิงเร็ว
วาสนาปลาเข็งนะ
สามตัวแล้วโอ้ยตัวงามๆ
งามแล้วปิ่ง
ไป นี่เป็ดไปอยู่นี่ นี่เป็ดอยู่พุ่นนี่หว่าบ่ได้อยู่นี่นี่หว่า โอ้มีลิมีลิ ไปยังอีก
เข็ง
ขิงอีกแล้วนี่ <laughs> เออ
เข็ง เออ เข็งครับเข็งใหญ่อยู่เด้เนาะงามอยู่
งามงามงาม
เก็บหลุดละ
โอ้
มิน
มินเดียว
ติดมิน
นี่ปลาเข็ง
ไปเข็ง
งามครับ ปลาหมอปลาหมอ
ปลาหมอ
ปลาหมอแล้วปลาเข็งปลาเข็งหรือปลาหมอ
ตั้งดึงก่อน
เงียบกริบ
ยิงดึง
เข้าไปใกล้แล้วค่อยดึง
อีกหนึ่งตัวครับ
มาครับ
อันนี้คือปลาเข็งนะครับ ปลาเข็งครับปลาเข็งโอ้สำคัญ
<laughs> ปลาเข็งคือเก่าคือเดิม
งามงามงามปลาเข็งตัวนี้เออ เนี่ยมันหลายเลยปลาเข็ง
ปลาเข็ง
เข็งหน่อย
เรียงเรียกสองหลัง
งามงามเลย
อืมเข็งไง โอ้รอบนี้ไม่ได้ปลาเข็งเลยวะคนน่ะ
ปลาเข็งอย่างเดียว ได้อีกสองหลังครับ มันได้สีได้ปะ
กลับบ้านหานอนแล้วเลิกแล้ว <laughs> เข็งมันหมานครับสองหลังนี่